สำเพ็งสิบสี่ครับแล้วอีสำเพ็งสิบสี่ในเกมสุดท้ายพวกเขาจะไปเจอพีนภัทรครับโอ้โหเรียกว่าดราม่าสุดครับหนังวันนี้หนึ่งสองสามสี่โดยเฉพาะมีวันนี้มีอันดับห้าด้วยครับห้าเจอกับสองครับ หวานเย็นกับพีนภัทรครับโอ้โหนี่ตัดสินกันเกือบจะทุกคู่เลยครับ เพื่อนอัดสามอย่างน้อยๆสอง หนึ่งในสองเกมต้องได้สามคะแนนครับ แล้วเกมแรกมาเจอทางด้านแบล็คเกิลครับ เอายังไงพร้อมเริ่มได้เลยครับ เอาเป็นแบล็คเกิลครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับอ่าได้ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ อ่าเจ็ดผู้เล่นตัวจริงนี่ก็ถือว่าน่าจะยังขาดไปอีกหนึ่งคนครับสำหรับตัวหลักๆของแบล็คเกิลครับวันนี้เพื่อนอาสามก็เรียกว่า จัดชุดที่เรียกว่าเกือบจะ full team สุดๆครับวันนี้ก็ขาดไปสองสามตำแหน่งครับ แต่ตัวหลักๆยังอยู่กันค่อนข้างจะครบครับดิวบิ๊กแอร์แล้วก็วิทย์ครับบอลเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ไปทีมได้ครับยังขาดตอนนั้นไตเติ้ลครับเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักจริงๆของเพื่อนสามครับแม่พอ ช่วงหลังๆไปขาดเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วเกมรับดูเหมือนจะมีปัญหาครับ โอ้โหจ่ายลูกนี้ไม่ดีครับเจด ส่วนทางด้านไบเกิลวันนี้ตัวเฉพาะแนวรุกนี่อยู่กันครบเลยครับเจด โดยเฉพาะกล้องนี่มาช่วงนี้โอ้ฟอร์มนี่เข้าฝักสุดๆครับ แต่เกมนี้มาเจอกับเพื่อนสามถือว่าไม่ง่ายครับหลายๆเกมที่ยิงประตูได้นี่ถือว่า อ่าก็ เจอกับทีมที่อาจจะเรียกว่าผลงานด้อยกว่าทางด้านไบเกิลครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นบทพิสูจน์ได้ครับ ถ้าเกมนี้ยังสามารถโชว์ผลงานได้ดีอีกนี่ก็โอ้โหโอกาสที่จะเป็นแชมป์สูงเลยครับสำหรับไบเกิลครับ เกมนี้ถ้าผ่านเพื่อนทำได้ครับโอ้โหเรียกว่าเกมสุดท้ายนี่ ค่อนข้างจะง่ายเลยครับ แต่ถ้าเกมนี้ผ่านไม่ได้นี่งานหนักแน่ครับ เกมนี้สำหรับไบเกิลนี่สำคัญจริงๆครับ เพราะว่าถ้าเกมนี้พวกเขาผ่านเพื่อนอัสสัมไม่ได้เนี่ยพีนภัทรแข่งในคู่สุดท้ายนี่โอ้โห เรียกว่ารออยู่แล้วครับถ้าเก็บสามคะแนนจากหวานเย็นได้นี่แต้มนี่จะขยับขึ้นมาทันทีครับสำหรับพีนภัทร ก็เรียกว่า
รีบนิดนึงรีบนิดนึงเพื่อนเจ็บ
รอคู่นี้ครับผลถ้าออกมาเป็นใจครับสำหรับพีนภัทรก็ เจอหวานเย็นในเกมสุดท้ายนี่จัดเต็มแน่นอนครับ หลายๆทีมก็จะเหลืออีกประมาณสองแมตช์ครับเกมนี้แล้วเหลืออีกแมตช์หนึ่งครับในสัปดาห์สุดท้ายครับสัปดาห์หน้านี่รู้ผลแน่นอนครับใครเป็นแชมป์อันดับหนึ่ง สอง สามครับ เจด ย้อนกลับมากล้อง โทษ โทษดูครับยังขึ้นหน้าไม่ได้ครับต้องเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับ ออกยิงโอ้โหแล้วปัดชนสามเหลี่ยมครับอ้นจังหวะสองครับทดอีกทีหนึ่งแล้วยิงไกลอีกทีไม่ผ่านครับคราวนี้เตะทิ้งโอ้โห แม่เกือบขึ้นนำแล้วครับจังหวะออฟนี่ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้นี่เป็นทีเด็ดเลยครับจากลูกยิงไกลครับทำประตูได้อย่างต่อเนื่องครับ ตูมย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับทศ เจ็ด ทศ กล้อง ทศโอ้โหแย่มาลูกนี้ไม่ดีครับอ่ะ ไหลทางขวาดิว ลองยิงแล้วโอ้โห ลูกนี้ตรงกรอบด้วยครับ จังหวะสุดท้ายถือว่านุ้ยยังยืนตำแหน่งได้ดีครับลูกบอลเนี่ยเห็นวิถีแต่ไกลเลยครับ โอ้โหเพื่อนสามนี่ตอนนี้จะขอเปลี่ยนตัวก็เดี๋ยวต้องรอลูกตายก่อนครับ แต่ออมตัวไว้ได้ครับลูกนี้กล้องจับผิวหลบสองไปทางขวาครับ ปั๊มบอลกันแล้วกลายเป็นลูกทุ่มครับโอ้โหสำหรับเพื่อนสาม เราขอเปลี่ยนตัวครับน่าจะเป็นบิ๊กหรือเปล่าครับเนี่ยมีอาการบาดเจ็บโอ้โหเกม เรียกว่ายังสตาร์ทมาได้ไม่ถึงห้านาทีเลยครับโอ้เปลี่ยนตัวซะแล้วครับ เอาเจ้าลงมาแทนครับ เกมที่แล้วเพื่อนสามนี่ก็แม้ว่าจะชนะก็จริงแต่ผลงานในสนามไม่ค่อยดีครับ สามประตูต่อหนึ่งแม่คือจับก็เกมที่แล้ว กว่าจะชนะ คู่ต่อสู้มาได้นะเรือตาแทบกระเด็นครับ ก็เกมลุกเกมที่แล้วนี่ไม่ค่อยดีครับความประติดประต่อในเกมลุกในแดนหน้าไม่มีครับ เจ็ดจังหวะสุดท้าย ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเล่นเร็วทันทีครับไบเกิลย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับออฟ โทษ โทษจีเข้าหาครับแล้วไหลไปที่ว่างครับเจ็ด ตอกส้นมาสวยครับน่าจะลอดขามาได้แต่ก็ไม่มีใครครับอาจ่ายติดอ้าวเจ็ด เจ็ดเปิดอัดไม่ผ่านแอร์ยังตามมาแก้ตัวได้จังหวะสุดท้าย ยังได้เป็นเตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับไบเกิลครับ เกมผ่านมาห้านาทีเสร็จครับยังไม่มีสกอร์ขยับครับ เปิดย้อนครับออฟมาจังหวะแรกต้องแต่งครับ ชิปข้ามมาไม่ผ่านครับเตะทิ้งแล้วจังหวะจะสวนกลับออกให้บอลลูกนี้โอ้โห ไม่ดีครับบิ๊กก็จะไปให้บอลกลับหลังมาที่แอร์ครับจังหวะนี้มาโดนทดดักอยู่ครับต้องยิงไกลไม่ตรงกรอบครับ ก็ต้องบอกว่านอกจากการทะลุทะลวงเข้าไปเนี่ยมีจังหวะยิงจากแถวสองได้ดีด้วยสำหรับไบเกิลในฤดูกาลนี้ครับ เกมลุกค่อนข้างจะหลากหลายครับ อ้าวแล้วสาดมาไม่ดีครับกล้องเก็บได้ครับพลิกแล้วลูกนี้อ้าวไม่ฟาวครับเล่นที่บอล ไหลทางขวามาไปลูกได้เปรียบครับเพื่อสามโอ้โหแต่มันไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ครับดูครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับบอล บอล เปิดฉลับไม่ผ่านเจครับดิวมาช่วยเพื่อนแก้ตรงกลางเสียบอลแล้วครับแซม กล้องล็อกเข้าขวาดูครับแหมเจอลุมสองยังได้ครับ จังหวะเมื่อสักครู่นี่โดนกระแทกจากด้านหลังครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบครับ ก็ฟาวแน่นอนครับเมื่อสักครู่แต่ว่าจังหวะต่อเนื่องในเพื่อนยังได้บอลอยู่ครับ ฉลับมาจังหวะสองไปทิ้งเลยครับข้างหน้ามีเก็บได้โอ้โห ไอ้จับบอลลั่นได้อีกครับจังหวะสุดท้าย ล็อก ทดหนึ่งสองครับกลับมา วุฒ วุฒจี้เข้ามาครับเรายับตรงกลางครับกล้อง กล้องวันนี้ยังยืนค่อนข้างต่ำครับดูครับพยายามมาช่วยต่อเกมในแดนกลางครับ ทด ไหลไม่ผ่านเอายังถึงแล้วเราผิวหลบลูกนี้ยิงซ้ายโอ้โห ไปติดลูกเดียวกันเองครับแม่แซมไปยืนขวางทาง โอ้จังหวะนี้ถ้าไม่ยืนตรงนั้นนี่โอกาสที่เป็นประตูมีเลยครับเพราะว่าวิถีบอลนี่ตรงกรอบแน่ๆครับ ดิวอ่าเข้าซ้ายแล้วจ่ายทะลุมาลูกนี้สวยครับ วิทโอ้โหยังเข้าในไม่ได้ครับอ่ายิงไกลแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหนี่จังหวะเหมือนไม่มีอะไรครับนี่เป็นการเรียกว่า โอ้นี่จังหวะลุ้นครั้งแรกของเมื่อสามเลยครับก่อนหน้านี้ไม่มี มีจังหวะแค่จังหวะยิงไกลนอกกรอบเขตโทษของดิวครับที่ไปตรงตัวนุแล้วคราวนี้ครับเป็นครั้งที่สองครับ โอ้ดูครับใช้โอกาสไม่เปลืองครับเพื่อนสามครับ ได้ประตูออกนำไบเกิลแล้วครับหนึ่งประตูศูนย์โอ้ตอนนี้ต้องเปลี่ยนกัดลงมาแล้ว อ่าดูครับ อยู่ไม่ได้แล้วสำหรับไบเกิลถอดบูทออกไปครับ ต้องการตัวผู้เล่นในแนวรุกครับโอ้โห กัดนี่ลงมาเล่นกองหลังก็จริงครับแต่เดี๋ยวจะมีจังหวะเติมเกมขึ้นไปครับ กระโดดมาแล้วโอ้โหลูกนี้ครับมา ผู้ตัดสินให้ไปแค่เตะมุมครับโอ้โห จังหวะกระโดดออกไปบวกกันครับมาอ้นครับ แต่กล้องนี่แม่เล็กแต่เร็วครับโอ้โหเรียกว่าพริกขี้หนูจริงครับกล้อง ย้อนมาทดซ้ายจริงแล้วลูกนี้รับเข้าซองครับอ้น เล่นเร็วครับอ่า ล็อกเข้าในครับ ชี้ไปไม่ผ่านการดักสวยครับแปกลับมาออฟมาแล้วออฟตอนนี้ขยับมาอยู่ทางด้านซ้ายครับ ขณะเท้าขวาเล่นด้านซ้ายมาเดี๋ยวตัดเข้าในแล้วยิงนี่เป็นทีเด็ดเลยครับอ่าก็ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องครับช่วงหลังๆครับออฟ เล่นแบ็คซ้ายแต่ถนัดเท้าขวาครับ ส่วนแบ็คขวานี่ตอนนี้เป็นทศเหมือนเดิมครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเพื่อนสาม ขนานเส้นมาจับ ยังอยู่ในสนามครับตามฟ้ามาสวยครับทางซ้ายวิท วิทโอ้โหดูครับเจอทศครับมาความเร็วไม่เป็นรองแล้วทศครับ ไม่แล้วเพื่อนไม่มีใครวิ่งไปเอาบอลตรงนั้นครับ อ่ากระโดดแล้วไม่ออกก็จังหวะนี้ไปทิ้งออกมาได้เจดจะไปทางเดิมก็ไปได้ด้วยครับเจดลุยมาสองแล้วตกกลับมาตรงกลางสวยครับกล้องจับแล้วยิงโอ้โหติดบล็อก แล้วจังหวะโอ้โหแอร์ตู้เจอทศความเร็วนี่ทศเป็นต่อแน่ครับแต่เจอความใหญ่ครับ แหมข้ามฟากไม่ถึงครับกล้องลงมาล้วงต่ำเลยตอนนี้ดันแซงขึ้นไปเล่นศูนย์หน้าแทนครับ กล้อง เจด เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับกัด ลงมาเลยเพิ่งจะได้บอลครับดูครับ ออฟ ตามไปตั้งกันใหม่เลยครับทศโอ้โหดูครับ เปิดทะลุช่องครับจังหวะสุดท้ายไม่ผ่านครับวิทย์ เจ้า ไปเองครับเจ้าลงมาหนึ่งแล้วให้ทางซ้ายครับวิทย์โอ้โหคืนไม่ดีแล้วครับ แล้วกล้องหลุดมาต้องโอ้โหนี่ครับ แม่นี่หลอกยิงเลยครับแม่จังหวะนี้ดูครับแบ็คไปเสียบอลครับ โอ้โหดูแอร์นี่ยืนแซงเลยครับแม่จังหวะแบ็คไปเสียบอลทางซ้ายครับแล้วโดนเจาะตรงนั้นเลยครับ โอ้ยิงเสียเสาสองเข้าไปอย่างสวยงามครับกล้องครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนศูนย์หน้าครับเอานุกลงมาแล้วครับสอนอเพื่อนสาม โอ้โหดูว่าแม่เสียประตูไปไม่นานครับตอนนี้กลับมาแล้วครับสำหรับไบเกิลครับ ประตูที่พวกเขาต้องการครับ โอ้แบ็คไปเสียบอลครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เสร็จเลยครับโดนเจาะตรงนั้นครับ จิว แอร์ยืนค่อนข้างต่ำเลยครับก็ลงมาเป็นตัวโฮบอลขึ้นไปครับ แม่แต่ถ้ายืนต่ำแบบนี้ก็เกมลุกก็ไม่แน่ครับอ่าต้องดูครับว่าความ เรียกว่าการต่อบอลจะทำได้ดีขนาดไหนครับปล่อยแอร์ลงมายืนค่อนข้างจะต่ำครับหน้ากองหลังเลยครับ การ ออฟ ค่อยๆเซตเข้ามาครับสำหรับทางด้านแบ็คเกิลครับ ทิ้งยาวไปเอ้าแล้วไปได้ครับซามหลุดมาสวยแล้วตบมาต้องดีดแล้วโอ้โหไม่ติดปลายมืออ้นครับโอ้ยไม่ได้ครับประตูขึ้นนำครับทางด้านแบ็คเกิลจังหวะที่ตีดโอ้ถ้าไม่ติดอ้นนี่เรียบร้อยไปแล้วครับโอ้ยยิงสวนเลยครับแม่ว่าบอลมันไม่รอดครับ ย้ำอีกทีหนึ่งจับบอลลั่นครับต้อง ดิวโอ้หลอกสวยมากครับทางซ้ายอาลุกมีเพื่อนวิ่งทะลุช่องมาตัดหลังมาแล้วดิว จังหวะสุดท้ายเจอกับนูแล้วโอ้โห นูต้องบอกว่าทำได้ดีเลยครับจังหวะนี้ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ กัดกล้องจับลั่นนิดนึงแล้วเตะทิ้ง ดิวอา อาคนเดียวครับดูครับรอเพื่อนอยู่ครับอา ไหลทางขวาลูกนี้ดิวโอ้โหนี่กะยัดเสาแรกเลยครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวครับมาครับ ข้างสนามตอนนี้ขยับอีกคนหนึ่งเป็นต้อมครับมาต้อมในช่วงหลังๆครับโดยเฉพาะ สองสาม เกมหลังสุดนี่ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับทำประตูได้ด้วยครับ ทำประตูติดต่อกันมาหลายแมตช์แล้วครับ เอามาทางแอร์ธนาแซมครับ เป็นผู้เล่นในแนวรุกอีกคนหนึ่งครับของทางด้านแบ็คเกิลครับตอนนี้ส่วนเพื่อนสามที่เปลี่ยนเอาบิ๊กลงมาแล้วครับ ก็หลังจากมีการบาดเจ็บในช่วงต้นเกมตอนนี้ก็ต้องลงมาช่วยเพื่อนครับ วันนี้เพื่อนสามต้องแหมเรียกว่าเจอเกมหนักๆในสองแมตช์เลยครับเกมแรกนี่เจอจ่าฝูงอย่างแบ็คเกิลครับ แข่งสองแมตช์ติดต่อกันเลยสำหรับเพื่อนสามครับวันนี้โอ้โหงานหนักแน่นอนครับ เกมนี้ต้องผ่านให้ได้ก่อนเป็นอย่างน้อยครับ แต่ถ้าแบ็คเกิลก็ต้องบอกว่าไม่ยอมเหมือนกันแน่นอนครับเพราะว่าถ้าแพ้ขึ้นมานี่โอ้โหการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้มีปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าพินพัฒน์นี่รอเสียบอยู่แล้วครับ แต้มนี้ไม่ห่างกันเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับโอ้โหอันดับนี่เรียกว่ายังได้ลุ้นทั้งหมดครับ อยู่ที่ใครจะพลาดครับบิ๊ก ออกส้นมาสู่แล้วตั้งกันใหม่เจ็ด เอาละให้บอลย้อนหลังครับ ทุ่มมาลุกคนเดียวครับ บิ๊ก ย้อนมาดิว โอ้โหแล้วก้าวไปเร่งครับว่าลูกนี้ใจร้อนครับ ออฟตั้งกันใหม่ครับกัด แต่ข้ามฝ้าออกมาซ้ายครับออฟอาขึ้นมาแล้วครับ เปิดยับมาเจ็ด คืนลูกนี้โอ้โหไม่มีใครแล้วโดนสวนครับให้มาเอานุ่ม ยิงลูกนี้ฉลับโอ้โหยังไปฉลับทางนั้นการครับจังหวะสุดท้ายฮะ วันนี้จ่ายตัดหลังครับโอ้ยังดีไปช่วยบล็อกทันครับกัดไม่อย่างนั้นนี่โอ้โหโอกาสที่จะยิงแล้ว ผู้รักษาประตูต้องเซฟเนี่ยมีสิทธิ์เลยครับ เอาแล้วโดนสวนครับกล้องเจ็ด ออกส้นกลับมากล้อง กล้องไปครับดูเจอดีเลยอยู่เจ็ด ต้อง ให้ทางซ้ายแล้วโอ้โหจังหวะยิงมันโดนไม่เต็มครับออฟ เกมเข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายครับยังเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับอ่ะ บิ๊ก ข้ามฟากทางซ้ายครับอ่ะ นุกจับลั่นนิดนึงบิ๊ก บิ๊กดูครับอ่ะ ให้ตรงกลางมานุกลองยิงลูกนี้ชันแลบครับมา ยังได้เป็นลูกทุ่มครับกดดันต่อสำหรับเพื่อนสามทางด้านขวาครับ ทุ่มไกลมาหม่งเอาแล้วจังหวะสุดท้ายแม่เจดยังแข็งกว่าครับแม่ไปเอาบอลมาได้แล้วโดนแย่ทิ้ง ยังได้เป็นลูกทุ่มทางด้านขวาครับ กัด แม่กัดจะไปเองยังไม่ผ่านครับทศเอาแล้วให้บอลไม่ดีครับทศนุกพลิกเข้าหาแล้วดิวล็อกมาสวยครับแล้วไหลมาบิ๊ก ย้อนมาแล้วยิงโอ้โหปัดออกได้ครับโอ้โห เกือบไปแล้วครับแม่จังหวะดูครับให้บอลจริงๆอ่ะเหมือนน้ำหนักมันขาดไปนิดนึงด้วยครับ โอ้โหเลยเกือบได้ครับ จังหวะนี้ต้องชมนะนะนุ๊กครับจังหวะสุดท้ายยังไปปัดได้ครับโอ้โหเจ้า อ่าเอาอ่าเข้าซ้ายครับยิงไกลแล้วขาดตั้งแต่ทิ้ง เจดเอาให้บอลไม่ดีครับ บิ๊ก เอาแล้วดีดเล่นลูกนี้โอ้โห น้องไม่เล่นครับแม่จังหวะสุดท้ายครับ โอ้โหนี่ถ้า ตรงกรอบนี่เข้าแน่ครับเพราะว่าผู้รักษาประตูไม่มีแล้วครับ โอ้โหจังหวะนี้ไปจ่ายบอลกันพลาดครับโอ้โหแบ็คเกิล เกือบเสียง่ายๆครับ จังหวะไปเอาแล้วเสียบอลอีกแล้วครับดิว จ่อเอาเพื่อนก่อนครับอ่า ซ้ายยิงโอ้โหคราวนี้ไม่ผ่านครับแม่ทันแหลกครับ บอลสุดท้ายยังได้เป็นไต่มุมครับโอ้โห ตอนนี้ข้างหลังนี่เซตขึ้นมาข้างหน้านี่ต้องบอกว่ามีปัญหาซะแล้วครับ โอ้จังหวะหลายๆที่นี่ให้บอลยังไม่แม่นครับข้างหลังครับ เป็นปัญหาเลยครับตุ๊ก ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับอ่าแปะสั้นๆมาเจ้า บิ๊ก บิ๊กหลบไปโอ้โหมาอีกแล้วบิ๊กผิวหลบแล้วลูกนี้โอ้โหแม่จังหวะสุดท้ายแตะยาวเกินไปครับหลบมาสองนี่สวยครับแต่ว่าจังหวะมีคนที่สามซ้อนอยู่ครับ ก็ไม่มีตัวมารับบอลด้วยจังหวะสุดท้าย เปลี่ยนตัวอีกคนโอ้ถอดทดออกเอาตีลงครับไบเกิล นี่ครับบางทีขนาดทีมค่อนข้างจะใหญ่ครับสำหรับไบเกิลก็ต้องพยายามสลับกันเล่นครับแต่ว่าการสลับกันเล่นเนี่ยบางทีจะบอกว่าอ้าวแล้วเสียบอลครับตุ๊บขวาครับยิงชันลับ จังหวะสุดท้ายเปิดอัดแล้วลูกนี้โอ้โหหาบอลไม่เจอครับลูก แม่นี่เอาอีกแล้วครับดูว่านี่เกือบหลายครั้งแล้วครับ กัดบังแล้วโอ้โหให้ย้อนหลังเพื่อนอีกครับอู้ตอนนี้ต้องบอกไบเคิลนี่บอลมาไม่ถึงศูนย์หน้าแล้วครับดูครับเป็นเพื่อนสามครับ นุก โอ้ยไหลเอ้าแล้วฟิปยิงโอ้โหติดเซฟเหลือเชื่อครับโอ้จริงๆจ่อๆเลยครับ โอ้โหนี่จังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับมาดูครับ ดิวแล้วให้บอลลูกนี้ไม่ได้ โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่า มีโชคด้วยนิดนึงครับทางด้านไบเคิลครับยังดีที่ออกมาเร็วครับโอ้ต้องชมปฏิกิริยาเลยครับนุกลูกนี้ถ้าไม่ออกมานี่โดนแน่ครับ โอ้นี่ยังดีที่ออกมาไวมากครับโอ้โหนี่ถ้าไม่ออกตัดสินใจออกมานี่ลูกนี้ไปยืนรอนี่เสร็จแน่ครับโอ้โห บิ๊ก ต้น ให้มาโอ้โหดูครับโดนเล่นเข้ามาลูกนี้ แล้วเสียบอลครับไหลตัดหลังมาแล้วจังหวะสุดท้ายโอ้โหไม่ได้อีกครับ โอ้โหต้นนี่ต้องบอกว่านี่กะไหลเอาเน่งๆเลยครับโอ้โหจังหวะเจ็ดครับ โอ้โหนี่ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเองด้วยครับ ผู้เจนี่อาจจะวิ่งมาถึงบอลช้าไปด้วยประมาณก้าวหนึ่งครับโอ้โหนี่ถ้าวิ่งถึงเร็วกว่านี้สักก้าวหนึ่ง เลือกเลยครับโอ้โหแต่จังหวะนี้มา นาทีสุดท้ายครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับโอ้โหดูครับตอนนี้เกมสนุกเลยครับ กัด กัดดูครับ กัดจะไปเอง จังหวะนี้ป่าครับออฟเจ็ด คืนกลับมา ตีเบิ้ลลูกนี้กัดโอ้โหเจ็ดยังได้ครับ เจ็ด พยายามจะผิวหลบตรงกลางยังไม่ผ่านครับดูครับต้องย้อนกลับมา ตีข้ามฟากครับทางซ้าย ออฟ ออฟดูครับมาแล้วหนึ่งคนไม่ผ่านเตะทิ้งออกมายังไม่มีใครครับเก็บได้ทีไบเกิล เวลาจริงตอนนี้หมดแล้วครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับ สกอร์นี่โอ้โหยังเรียกว่าสูสีกันอยู่ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง อ้าวแล้วเซตกันจนหมดเวลาไปเลย